ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆคนนะคะ ที่กดเข้ามาดูเนาะ แอดก็จะมา สรุป2ตัวล่างนะคะ2ตัวล่างนี่แอดลงรวมคลิป2ตัวบนไปเนาะเมื่อคลิปก่อน ไม่ได้ทำแยกนะคะทำรวมไปเลยเนาะคือไม่ได้มีเวลาทำแยกคลิปก็เลยรวมไป แต่วันนี้จะมาสรุป แบบแยกให้นะคะ เดี๋ยวจะงงกันเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นใบ แรกที่คลิปลงที่แอดลงในคลิปแรกนะคะ รวมกับ2ตัวบนนะ รวมคลิปเดียวกัน เดี๋ยวแอดก็จะมาเน้นชุดเด่นให้แล้วก็มีแต้มมาตัดนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็แคปหน้าจอไว้ก่อนเลยเนาะเดี๋ยวแอดจะเขียนใบใหม่ เป็นใบใหม่นะคะ แต่ว่ามันก็จะอยู่ในนี้เนี่ย แต่จะมาเน้นชุดที่แอดคิดว่ามันน่ามานะคะ อันนี้มันก็21ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงแต้ม ให้เพื่อนๆไปตัด ก็ เราก็จะมาสรุปกันเลยเนาะ ก็จะมาสรุปกันเลยเนาะคะ ก็2ตัวล่างเนาะ ก็จะออกวันที่17มกรานะคะ66ค่ะ สรุป ชุดเด่นนะคะ2ตัวล่าง คงเห็นกันชัดอะเนาะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนข้างดู ก็จะมีเด่น70 73 03 71อันนี้คือ เด่นนะคะ ชุดรองของเราก็จะมี79 79นะคะ93อันนี้กลับด้วยนะคะ เพราะว่าหลัก10แอดทำมาได้7 8 9 93แล้วก็72ค่ะ ลองนะคะ ก็มีทั้งหมด7ชุดนะคะมีเด่น4ชุดแล้วก็รอง3ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะลงแต้มที่แอดทำมาได้นะคะ แต้ม2ตัวล่างจาก7สำนักชนกันนะคะ แต้ม2ตัว ล่าง จาก7สำนัก ชน กันนะคะ ชนกันที่0 7ลอง5กันนะคะ กันเนี่ยเอาไว้ไปจับกับชุด21ชุดของแอดนะคะก็ได้นะหรือจะไปจับของ FC ที่มีเลข สูตรเข้าอ่ะก็ลองเอาแต้มนี้ไปจับเอาเนาะ3 4 8 9ค่ะ จาก7สำนักนะคะเลขก็จะชนกัน ให้ชนกันเลยนะคะแต้มนะคะ7สำนักเลยค่ะเนี่ยชนกัน0 7เนี่ย แล้วก็ชนกัน6สำนักค่ะ ที่5อันนี้ชนกัน5สำนัก3 4 9 8แอดคิดว่าแต้มเนี่ยหลุดยาก เพราะจาก7สำนักเนี่ย คงจะไม่หลุดพร้อมกันหมดหรอก แล้วก็แอดก็เลยจะมาเน้นนะคะ2ตัวล่างชุดนี้ค่ะ เน้นสุด คือ70กับ73คิดว่า งวดนี้แอดคงจะได้2ตัวเขามั่งเนาะเพราะว่าให้2ตัวล่างก็คอยจะไปขึ้นบนทุกทีแต่70เนี่ยข้างบนเด่นนะคะงวดนี้2ตัวบนน่ะ70เนี่ยแอดคิดว่าล่างบนไม่หนี ก็เพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจกันดูเนาะแต่ว่าแต้มเนี่ย แอดคิดว่าคงจะไม่หลุดหรอกเนี่ย3ตัวเนี้ยเพื่อนๆมีสูตร2ตัวล่างดีๆก็ ลองเอาแต้มของแอดไปตัดก็ได้นะหรือจะเอาใน21ชุดที่แอด เดี๋ยวแอดจะวางแล้วก็แคปอ่ะเนาะจะวางทับอันนี้เอาโอเคเพื่อนๆก็แคปอันนี้ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยววาง21ชุดแรกที่แอดลงรวมกับในคลิป2ตัวบนในคลิปแรกนะคะลงรวมกันเลยไม่ได้ทำแยกคลิปเนาะ ก็ เดี๋ยวก็จะวางให้ เดี๋ยวนะคะ2ตัวบนอยู่ไหน อ่านี่อยู่นี่อยู่ข้างล่างเอง อันนี้นะคะ สูตรเต็มนะคะ แคปเลยนะคะสูตรเต็มค่ะ แล้วก็มา เน้นให้ ขอบคุณเพื่อนๆ FC นะคะที่กดเข้ามาดูแอดแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC นะคะอันนี้เป็นคลิป2ตัวบนนะคะเป็นคลิปที่2ค่ะ คลิปแรกคือลง2ตัวบน2ตัวล่างรวมกันไปเลยเนาะ แอดไม่ได้มีเวลามาอัดเนี่ยก็เลยทำรวมไปแล้วก็คลิปแอดก็จะไม่ยาวด้วยก็เลยอัดไปให้เลยมาลงพร้อมๆกันก็เลยมาอัดให้นะคะ อันนี้ก็ เป็น2ตัว บนที่แอดลงเป็นคลิปแรกไปให้นะคะรวมกับ2ตัวล่างเนาะแต่วันนี้แอดก็จะมาสรุป2ตัวบนให้ แล้วก็มีแต้มมาให้ เพื่อนๆ ไปตัดเอาหรือจะเอาแต้มไปตัดของเลขที่เพื่อนๆมีอยู่ในใจนะคะก็ เอาไปตัดเองก็ได้เนาะเอาแต้มไปตัดเดี๋ยวแอดจะวางใบใหม่เลยเนาะมันจะไม่มีพื้นที่นะคะ ก็เดี๋ยวแอดจะเอาในนี้นะคะเพื่อนๆก็แคปไว้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวแอดจะมาเน้นชุดให้ จะมีชุดเพิ่มด้วยนะเพราะตามแต้ม โอเคค่ะ แอดก็จะเขียน งวดก่อนนะคะ2ตัวบนเนาะ งวด17ค่ะ มกรานะคะ66ค่ะ สรุปนะคะ2ตัว บน <coughs> เลข หน้า มาแอดบอกนะคะ2ตัวบนในแอดลงแอดเพิ่งทำคลิปไป3งวด2ตัวบนแอดเข้า2งวดนะคะหลุดไปงวดหนึ่งค่ะ อันนี้คือเป็นงวดที่4ที่แอดทำคลิปนะคะเพื่อนๆก็ลองดูเอานะว่า งวดนี้จะเข้าไหม2ตัวบน ก็ ในคลิปแรกที่แอดลงไปก็จะมีที่แอดเน้นน่ะ ในคลิปแรกของแอดนะคะก็คือ07ค่ะ ที่แอดคิดว่าเลขหน้ามานะคะ07แล้วก็เดี๋ยวนะคะ05ค่ะ05 04 แล้วก็03โอเคอันนี้คือในคลิปแรกที่แอดลง27ชุดนะคะแอดลงไปครั้งแรกแต่แอดอะทำแต้มแล้วอะคือเอาแต้มอะเดี๋ยวแอดจะเอาตัวมาเพิ่มอีก2ชุดนะคะ แอดทำแต้ม10หน่วยบน เดี๋ยวนะคะจากที่สำนัก10หน่วยบน4สำนักค่ะ แต้ม10หน่วย บนจาก4สำนักนะคะ ชนกันได้0ค่ะ ลองนะคะ ลอง1 5 6 9ค่ะ อันนี้ชนกันที่เดี๋ยวนะคะเอาคนละสีเขียนเนาะเดี๋ยวจะงง อันนี้ชนกัน4สำนักเลยค่ะ0นะคะ4สำนักอันนี้ชนกันที่3สำนักนะคะแต้มนะคะแต้มนะคะแต้ม แต่ว่าแอดว่า เลขที่มันหน้าถ้าแต้มเลขที่มันหน้ามาตามแต้มเนี่ย แอดดูแล้วนะคะ ไม่เกี่ยวกับ21ชุดแรกนะ17ชุดแรกที่แอดลงนะคะแอดก็จะมาเพิ่มเป็น28กับ29เนี่ยค่ะ29 82 28เนี่ย ต้องกลับนะคะ92เนี่ยแต่แอดชอบหลัก10 8กับ9นะคะหลักหน่วยเป็น2แต่แอดลงวางว่า เพื่อนๆต้องกลับด้วยนะคะ อันเนี้ยแอดว่าถ้าเกิด07หรืออะไรหลุดเนี่ยแอดว่า อันเนี้ยหน้ามาค่ะ ก็จะมีแค่เท่าไหร่เนี่ย เด่น4นะคะ ลองแต่ก็แอดรักชุดลองนะ แอดรักชุดลอง8ชุดค่ะ รวม8ชุดเนาะ เอาแต้มไปตัดได้นะคะเพราะว่าแอดจับแค่4สำนักแต้ม ไม่ได้จับเยอะค่ะ ก็เลย ก็เด่นกัน0นะคะถ้า0กับ82เนี่ย ถ้า0มากงทุกสำนัก4สำนักนะ82นะแต่ถ้าตัวรองก็เนี่ย92เนี่ยแหละค่ะ แต่ใจอ่ะ ทุกสำนักน่ะ07เนี่ยก็ให้กันเยอะนะคะ แต่ถ้าตามแต้มจริงๆก็จะมีแค่ ตามแต้มนะคะก็มีนี่03ไม่มีก็มีแค่3แต้มเอ้ย3ชุด โอเคนะคะเพื่อนๆแอดทำคลิปสั้นๆให้เนาะมาสรุปให้ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดดูช่วยกดไลค์ให้แอดด้วยเนาะ ก็ขอให้โชคดี งวดนี้เป็นงวดที่4ที่แอดทำนะคะ และ2ตัวล่างเอ้ย2ตัวบนของแอดเนี่ยเข้า2งวดหลุดงวดเดียวนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่4ก็มาลุ้นกันเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนโชคดี ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูขอให้กดไลค์ให้แอดด้วย ขอบคุณมากค่ะ